โอ้ทำไมตัวข้ามันแก่ขนาดนี้ล่ะท่าน เหมือนคน40เลยล่ะ
ไม่เป็นไร
อยู่ใครเอาด้วย
บาสเตียนเจ้าอาบน้ำเสร็จแล้วหรือ บาสเตียนหาผ้าเช็ดตัวไม่เจอ
โอ้
ข้าเลยต้องเอาไปให้เขาอ่ะ
ใบอนุญาต
ท่านได้จับไอ้หนอนน้อยมันไหมล่ะ
โอ้ข้าเอาไปวางไว้ในหน้าห้องน้ำอ่ะ
ใช่แล้วอาติน้อยต้องรอตัวกล่องนะ
เจ้าอย่ามาดูถูกไส้เดือนข้านะ
เมื่อกี้ใครต้องการหนังสัตว์
ใจเย็นๆข้าเองนะ
ตามนี้ให้หา
หรือก็ต้องลองทำไปเรื่อยๆนะ
ข้าเอานะ
ได้เลยอาติน้อย
เจ้าสลักอะไรด้วย
ข้าสลัก129
นี่อะไรตัวอะไร
ตัวหมวก
คิดถึงจังแจ็คกี้ 9MN Heart
ตัวหมวก
ขอบใจมาก
ไม่มีว่าขอโทษนะ
บินไปเลยล่ะบินไปให้ไกลนะให้นกส่งจดหมายเอ้ย
จะส่งไปให้ใครนะ
กลางอากาศเอง
ไฮโค้ดเท่าไรไฮ
โค้ดว่าไม่มีอ่ะ
ข้าขายโค้ดขายคล็อกขายทุกอย่างละแว่นตา
นี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้มี
ปืนขายไหม
โอ้กระบอกละ30,000ท่านซื้อไหม
ท่านงบไม่พอ
ท่านมีเท่าไหร่หรือ
ข้ามี17,000เองนะ
โอ้ท่าน17,000
เจ้าชื่ออะไรตัวเล็ก
ข้ารับนะท่านมีออเดอร์ไว้ไหม
จูดี้
ชื่ออะไรนะข้าไม่ได้ยิน
จูดี้
จูดี้โอ้ยินดี
เอาล่ะ
นะ
ท่านควรจะไปประกาศบอร์ดขายของไหมท่าน
เจ้าชื่ออะไรคนที่จะขายตั๋วโค้ด
โอ้ท่านจะสนใจหรือ
ราคามาก่อนเลย
ท่านสนใจที่เท่าไหร่ล่ะ
เจ้าเปิดอยู่เท่าไหร่
ถ้าเปิดที่ 9,000 ไม่เกิน 12,000
ถ้าเปิดที่ 9,000 ไม่มีปัญหาเจ้าสามารถหยิบเพื่อมาแลกเปลี่ยนการซื้อขายได้เลยตอนนี้
ถ้างั้นข้าขออีก 1,000 เหรียญได้ไหมข้าจะไปซื้อชุดต่อ
ไงยายเจ้าราคาขึ้นมาถึง 1,000
ข้าขอ 1,000 ได้ไหมท่านอันนี้ข้าขอท่านพิเศษนะ
ข้ามีอะไรจะถามท่านเล็กน้อย
ขาย8,000ขาย8,000
โอ้โหโหโหหยุดหน่อยหนู ได้ไหมสหาย
ถามจริงๆ
เอาละราคามิตรภาพมาเพื่อนคู่ค้ามาคู่ขี่ถ้าท่านมีปัญหาอะไรที่อามาดิโลข้าจะเคลียร์ให้โอเคไหมถ้าเป็นแบบนั้น
แสดงว่าเขาหรือที่อามาเดโรจะเป็นจริงสินะผู้บุกเบิกที่คุมโรงเบียร์ที่นั่น ใช่เจ้าหรือเปล่า
มันก็เป็นทั้งข้าและก็สหายข้านะข้าไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้คนเดียวว่าข้าเป็นคนดูแลที่นั่นแค่เพียงผู้เดียว
แสดงว่าจะมีนามว่าคิงหรือเปล่า ที่เขาคุยกัน ที่เขาลือกัน
โอ้
ใช่
ท่านรู้จักด้วยหรือ
มีคนลือให้ข้าฟังหลายกลุ่ม
เอาละดีเลยล่ะท่านว่าไงล่ะขอตกลงที่ข้าเสนอไป
ถ้ายืนกลางที่ พัน
ท่านไม่สนใจมิตรภาพใช่ไหมไม่เป็นไรข้าขายท่านได้9,000ข้าไม่ต้องการพิเศษตรงนั้นหรอกข้าแค่ถามท่านเฉยๆเพื่อว่าท่านสนใจจะลงนามเป็นเครือเดียวกับเรา ถ้าท่านมีปัญหาอะไรที่อามาดิโลข้าก็จะดูแลท่าน แค่นั้นเอง ถ้าท่านไม่สนใจข้าก็ไม่ว่าอะไร
บาสเตียนเจ้าเป็นอะไร
แต่ถ้าเกิดท่านมีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วท่าน ไปเกิดที่อามาดิโลท่านอาจจะเป็นฝ่ายที่ข้าต้องชำระหรือว่าเคลียร์ให้เท่านั้น
ก่อนได้ไหม
พอเข้าใจไหม
เจ้าหนู
ไอ้ยายเจ้าที่คิดอย่างนั้นเหรอ
เจ้าโตแต่ตัว
ข้าไม่ได้มองแค่
โตนะ
จุดตรงนี้ที่เราซื้อขายกันข้ามองไปถึงอนาคตที่ท่านจะมีปัญหาหรือว่าจะมีใครมารังควานท่านในอนาคต แค่นั้น
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
ได้เลยสหายเอาละ
เรื่องโค้ดตรงนี้เรา
ได้เลย
ดีกว่า
ข้ามีเลขสลักนำโชคไว้ที่131แล้วท่านล่ะ
ของข้า56
โค้ดใช่ไหมไม่ใช่เสื้อหลังใช่ไหม
โค้ด
โค้ดนะท่านโค้ดแบบท่านด้านหลังสีขาวใช่ไหม
เออใช่
เอาละท่านสลักไว้ที่เท่าไหร่นะ
ข้าสลัก56เจ้าอะไรนะขออีกที
โอ้ข้าจำได้เจ้าคือชายหนุ่มที่ไปทำปืนนี่นะ
131ละท่านค่ะนำโชควันนี้13โอ้ว่าไงด้วยท่านท่านหมี
โอ้ใช่ข้าจำเจ้าได้ท่านหมีหรือข้าเป็นหมาแต่ว่าแถวนี้เรียกข้าท่านหมีทุกคน
ส่วนใหญ่เราโดนเรียกท่านหมีตลอด
เอาละข้าแยกแยะไม่ค่อยจะได้เพราะว่ามันคล้ายกันเสียจริงใช่ไหม
โอ้ไม่เป็นได้เมื่อกี้ข้าเห็นเจ้ากล่าวเรื่อง อามาเดโล
ว่าไงหรือ
ตอนนี้เจ้ากำลังดูแลเขตพื้นที่นั้นอยู่หรือ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้เจ้ามีนามของคาราวานของเจ้าหรือไม่
เรื่องชื่อคาราวานต้องถามสหายอีกคนของข้าเพราะข้าไม่ได้ยุ่งส่วนนั้นข้าแค่เป็นคนดูแล เกี่ยวกับพวกคนเถื่อนบ้านป่าเมืองเถื่อนให้มันสงบลง ก็เท่านั้น
โอ้เห็นเจ้ายื่นข้อเสนอมาไหนลองข้าขอความชัดเจนอีกสักทีว่า เราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรนะถ้าหากว่าเราร่วมเป็นสหายกับเจ้า
ถ้าธุรกิจข้า
โอ้เจ้าอยู่
ไปได้ดีหรือว่ามี การก้าวหน้าท่านอาจจะเข้ามานั่งที่โรงเบียร์ ในขณะที่ท่านไม่สามารถไปที่อื่นได้ท่านอาจจะมาหลบภัยที่นั่นได้เข้าใจไหม
โอ้เป็นอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วล่ะตรงนั้นจะเป็นเหมือนบ้านพักเล็กๆของท่านอีกจุดหนึ่งถ้าท่านเข้าร่วมกับเรา มันก็แค่นั้น
โอ้แล้วถ้าเราได้เข้าร่วมกับท่านแล้วท่านต้องการสิ่งใดจากเราหรือ
ส่วนข้อตกลงตรงนั้นข้าว่าเราคุยตรงนี้ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่ามีคนฟังเยอะแต่ถ้าข้าท่านบอกได้เท่านี้
โอเคได้แล้วเจ้าอยากจะคุยเลยไหมหรือว่าต้องรอสหายเจ้า
หากว่าเจ้าอยากรู้เพิ่มเติมเจ้าต้องไปติดต่อพวกข้าที่ซาลูนในอามาเดโรนะ
ใช่แล้วล่ะท่านต้องไปหาข้าที่นั่นนะ
โอ้ที่ซาลูนของเจ้างั้นดือ
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อโอเค พอจะบอก เวลาได้หรือไม่
ข้าว่าสหายข้าคงจะตื่นจากโรงเตี๊ยมกันมาทั้งหมดในช่วงราวๆ3 ถึง 4ราตรีนี้ท่าน
โอเคงั้น4 ทุ่มราตรีนี้เราจะเจอพวกข้าที่ซาลูน
ได้เลยล่ะสหายท่านชื่ออะไร
แล้วสหายเราหายไปไหนคนหนึ่ง
คนเท่านี้เรียกข้าว่าบูเบอรีน หรือพี่หมีนั่นแหละ
วูเบอรีนหรือ
ใช่
ส่วนข้ามีคนเรียกว่าแบ็ค
โอ้แบล็คหรือ
มีกรงเล็บหรือเปล่า
ใช่
เอาละท่านเป็นชนเผ่าหรือเป็นนักธุรกิจ
เจ้าอยู่เงียบๆไปนะ
โอ้ข้าดูเหมือนนักธุรกิจหรือข้าไม่ใช่นักธุรกิจ
ข้าดูการแต่งตัวหรือว่าการใส่ซองปืนข้าก็มองท่านได้สองแบบนะ
บาสเตียนเจ้ามานี่หน่อยสิ
โอเคเราเป็นแค่คนทำงานเราไม่ใช่คนเผ่าหรอกเพียงแต่ว่าข้ามีสหายเป็นชนเผ่าอยู่มากโอ้
เอาละนี่ละสหายข้ามาแล้วล่ะ
งานเอาเป็น4 ทุ่มที่ซาลู
โบท่านนอนทำไมหรือสหาย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขาแค่อยากจะมาคุยเรื่องข้อตกลงและการคุ้มครองเกี่ยวกับถิ่นฐานอามาดิโลที่เราดูแลนะสหาย
อ๋อ 4 ทุ่ม
จ้า ที่ซาลูนของพวกท่านเป็นไงสะดวกหรือไม่
ได้เลยเจอกันที่นั่น
ได้เราจะไปเจอกันที่นั่นสหายข้าขอทราบชื่อเสียงเรียงนามของพวกท่านหน่อยเถิด
ข้าชื่อแจ็ค
แจ็คแจ็ค
ข้าชื่อไมเคิลนะท่าน
แจ็คกับไมเคิลโอเคได้ค่ะบูเบอรีนเดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าที่นั่น
ได้เลย
นามสกุลเจ้าล่ะ
อะไรนะ
นามสกุลท่านชื่ออะไรนามสกุลท่านน่ะ
นามสกุลค่ะ
วูเบอรีนอะไรนะ
วูเบอรีน วูเบอรีนเป็นนามของข้าเฉยๆคนแถวนี้เขาเรียกข้าแบบนั้นส่วนนามสกุลข้ากอนซาเลส
กอนซาเลส
ใช่
เอาล่ะยินดีที่ได้พบนะสหายทั้งสอง
ยินดี
ที่ได้พบท่าน
ยินดีที่ได้ร่วมค้าล่ะ ขอบใจท่าน
ได้ไว้เราเจอกันไว้เราเจอกันสหาย
ขอบใจท่านมากนะสหาย
ไว้พบกันไว้พบกัน
เอาล่ะข้าจะขาย
เมื่อกี้
แว่นตากับ
เราถึงไหนแล้ว
หนังคลุม
เรากำลังรอ
แล้วก็เสื้อโค้ทอีกหนึ่งชิ้นมีใครสนใจไหม
มีแล้ว
ท่านมีแล้วก็ควรจะซื้อเพิ่มนะ
เจ้ามานี่สิ
ว่ามีแต่บางแพงอ่ะ
เฮ้ยบาสเตียน
ข้าเรียกกีกี้เจ้ามากันทำไร กีกี้
ว่าไงหรือ
กีกี้เจ้าวิ่งสิ
ว่าไงหรือ
เจ้าจะเดินเอา ใครมองเนี่ย เอาละ ไอ้พวกนั้นคือพวกกอนซาเลสใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
อันก่อนที่ข้าจะ โดนรัฐบาล จับกุมเนี่ยพวกข้าปะทะมันที่ สุสานใช่ไหมพวกมันเป็นกลุ่มเดียวที่ มีปืนจากไอ้คลังสินค้าน่ะ
ใช่หรือ
ใช่แล้ว ตอนนั้นมันมี2กระบอกตอนนี้เข้าไม่แน่ใจแล้วมันมีเท่าไหร่ มันเป็นกลุ่มเดียวที่ ให้พูดถึงอาวุธ มันน่าจะนำโด่งที่สุดแล้วแหละ
เราควรจะคบค้ากับมันใช่ไหม
ถูกต้องเราควรจะถ้าเป็นไปได้เราเป็นมิตรกับมันไว้ก่อน
ดีเลยล่ะมันเป็นฝ่ายมาขอเราเป็นเข้าร่วมล่ะดีเลยล่ะที่มันเป็นฝ่ายขอ
ดี อย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นเข้าก็ชื่นใจถ้ากลุ่มอื่นเข้าไม่กลัวหรอกกลุ่มนั้นถ้าให้พูดกันตามตรงเลยว่าเราอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะเหนื่อยกับมันหน่อย
แต่ถ้าเป็นกอนซาเลส ก็จะเบาแรงเราขึ้นมาใช่ไหม
ถูกต้องถ้าเป็น ข้าไม่หวั่นอะไรแล้วถ้าเจ้าพูดอย่างนั้น
ได้เลยล่ะ
แต่ถ้าเป็นกอนซาเลสเหมือนตอนนี้ข้าว่าเรายังเร็วเกินไปที่จะต่อกรกับพวกนั้นนะ
แต่ข้าก็แปลกใจที่ว่ามันเป็นคนที่มีอาวุธ ไปก่อนคนอื่นแต่มันอยากจะเข้าร่วมกับเรา เพราะอะไรหรือ
ข้าก็ไม่แน่ใจแฮะ แต่เราก็เอาแค่เรื่องธุรกิจ
ใช่แล้วล่ะ
แค่นั้นแหละ
คงไม่ ช่วยมันเรื่องอื่นนอกเหนือจากธุรกิจล่ะ
แต่แล้ว ไอ้ ชาวจีนมีอะไรกับเราไหมตอนนี้
ชาวจีนหรือ
ใช่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
คนอื่นล่ะมีอีกไหม
ก็มีประปรายท่านแต่คงไม่ได้สนใจทุกคนหรอกข้าว่ามันไร้สาระบางเรื่องก็ไม่ควรที่จะพูดถึงมันใช่ไหม
ถ้าเรื่องไร้สาระเราไม่ต้องเอามันมาคิด จะปวดหัวเปล่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวข้าจะให้กลุ่มของเราเปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวหน้ากาก
ดีเลยล่ะข้าว่าจะได้ มองกันรู้เรื่องกันบ้าง
หน้ากากข้ารู้สึกว่าคนอื่นเริ่มใส่กันเยอะแล้ว
มันมีอันอื่นด้วยหรือ
หมายถึงกลุ่มอื่นอ่ะ
มัสแตงอ่ะ
ใช่แล้วล่ะข้าว่าต้องไปที่เสื้อผ้าแล้วล่ะ
เอาว่าน่าจะใช่แล้วแหละ
เจ้าดวงดีจังเลย
ห้ามถอดหน้ากากกลุ่มเราเหมือนเดิมใครถอดหน้ากาก
ใช่แล้วล่ะใครถอดหน้ากากคือตาย เข้าใจไหม
อะไร เท่ากับว่าตอนนี้เราจะหาสหายเพิ่ม2 คน เอา2 คนแล้วมันจะครบ10
2 คนงั้นหรือ
ถ้ารวมเจ้าแล้วเป็นคนที่8ส่วนคนที่7ยังอยู่ในคุกเดี๋ยวมันมา
แล้วบิลลี่เป็นไงบ้างล่ะ
ดีครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ในคุกก็ไม่เจอ
เหมือนว่าจะเข้าป่า ออกไปทางตะวันตกนั่น
ก็ปล่อยมันไปก่อน
เข้าไปบวชหรือเปล่าจำศีลน่ะ
ใช่แล้วล่ะ
เอาละเราไปนี่กันสิ เราไปตัวอื่นกันก่อนไหม
ได้เลย
มานี่ก่อน เราจะเจ้าแจ็คมายังเนี่ย
บาสติน
ไม่เป็นอะไร
เราจะไปไอ้หลังโจรเจ้ารู้ไหมว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง
ข้ามีกุญแจผีหนึ่งดอกท่านไปเลยไหม
เจ้ามาจากไหน
ซื้อไงท่าน
เจ้างัดเป็นไหมกุญแจผี
ยังไม่เคยลองแต่ว่าข้าจะลอง
เดี๋ยวข้าเองข้าว่าจะไปแวะซื้ออยู่น่ะ
ได้เลยท่านไปซื้อมาติดตัวไว้ด้วยนะ
ได้เลยแต่ข้าตอนนี้ข้าเหลือ900ต้องรอไอ้ไมเคิลเอาตังค์มาให้ข้าก่อน
ท่านไม่มีเงินหรือ
นี่ข้าหมดตัว
พูดอย่างนี้แสดงว่าท่านมีใช่หรือไม่
3 วันข้าโดนนายอำเภอ รีดตังไปเพื่อความสบายนะ
ข้าก็ว่าจะขอท่านเหมือนกัน
ข้าไม่มีตอนนี้
เจ้าเพิ่งขายเสื้อโค้ทไม่ใช่หรือ
เอาละไอ้หนุ่ม เจ้าตามเพื่อนเจ้ามาเดี๋ยวนี้
ก็แต่ไอ้เตี้ยไอ้อ้วนไปไหนน่ะ
ที่มันไปอยู่
ข้าไม่รู้อ่ะ
ไอเด็กตัวเล็กๆคนนั้นมันไปอยู่กับไอ้พวกกลุ่มที่มันไล่ยิงข้าเลยตามมันกลับมาได้แล้วล่ะข้าว่า
อ่ะ มันไปอยู่กลุ่มไหนน่ะ
ไป ท่าน
ข้าส่งมันไปท่าน
อ๋อ
ไปเนี่ย
ไอ
เจ้าเซฟห้รือ
อีแวนเหรอ
โอ
ข้าไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร
้ ชื่อเซฟละมั้งน่ะ
น่าจะชื่อเชฟอ่ะ
น่าจะเซฟหรือเปล่า
เซฟน่ะใช่
อีกคนชื่ออีแวน
อีแวนด้วยหรือข้าเคยเจอไหมอีแวน
ไอ ไอตัวเล็กที่มันใส่เสื้อสีขาวๆใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วล่ะ
อีแวนในตัวแก้มตุยตุยนะจำได้ไหม
โอ้ เจ้าชื่อมันชื่อเซฟเนี่ย
ข้าจำไม่ได้
ข้าเจอมันอยู่ที่ปลูกผักเนี่ย
มันไปไอ้ลังโจรนี่ได้กี่คนนะ
เอาละ หาคนท่าน
ห้าคนแล้วถ้าคนอื่นไปก็ห้ามเข้าพื้นที่ใช่ไหม
ถ้าคนอื่นไปห้ามเข้าพื้นที่ที่มีรังโจรท่าน
อยู่ในนอกพื้นที่ได้ใช่ไหม
ข้าว่าได้นะเพราะว่ารังโจรมันเป็นภูเขา
ใช่แล้วแบบว่าถ้าเผื่อแบบสหายเรามากันเยอะไงแบบเข้ากันใช่แล้ว
รอข้างนอกได้ท่าน
ลังโจรโจรต่อยไหมอ่ะ
เจ้าไปอยู่ในเรือนจำอีกสักปีไหม เอาว่า
เจ้าจะไปกับข้าเหรอ
ออกมานี่พูดมากเหมือนเดิมเลยนะไปดีกว่าเจ้ากีกี้
เจ้าจะไปกับข้าเหรอ
ไปกันเถอะนะ
ไปซื้อกุญแจมาซะไอ้เจตเตีย
15 เดือนแล้ว